เขาก็ทดลองเลี้ยงเบิ่ง
ครับพี่น้องครับนี่คือคอนโดมดแดงนะครับเด้อ
ทดลองเลี้ยงเบิ่งจ้าทดลองเลี้ยงเบิ่ง
แม่ไปได้ไอเดียนี่มาแต่ไสครับนี่ครับ
อัน การเบิ่งใน YouTube น่ะเนาะจ้าเขาว่าเลี้ยงก็เลยลองเบิ่งมันแม่นบ่เพราะว่าสิบปากว่าก็บ่เท่อตาเห็นเนาะจ้าเนาะ คันสิบอันตาเห็นก็บ่เท่อเฮาอันลงมือทำเด้
ครับ
เฮาทำเบิ่งเฮ็ดหยังเฮาก็ทำเบิ่งมันจังสิฮู้ว่าอันที่เขาเว้ามาน่ะมันเป็นจริงบ่จั่งซี้นะจ้า
ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เอามาปล่อยได้ 3-4 มื้อแล้วจ้ากำลังเริ่มไข่แล้วเด้
โอ
เห็นไข่เขาแล้ว
้
และการคือที่เขาว่าเน้นว่าเวลาเฮาเอามาบ่แม่นว่าเฮาสิเอามาได้ทุกหม่องเด้มดแดงนี่
เป็น
มดแดงเอามาบ่ได้ทุกหม่องเด้
ครับ
อันต่างต้นเขาก็มาใส่กันบ่ได้เด้มันกัดกันตัวมันต้องต้นเดียว
โอ้
แล้วก็ต้นที่เฮาเอาเขามาเฮาก็ต้องเอาต้นที่เขาเคยไข่ใหญ่นะจ้ะ
ครับผม
เขาเคยไข่ใหญ่ คันต้นใดบ่เคยไข่ใหญ่มีแต่ไข่ฝานน้อยๆนั่นก็บ่ไข่เด้ ต้นนี้เคยไข่ใหญ่ล่ะแม่เป่งเขาก็มีได้อยู่ในหันสี่หาแม่ล่ะ
ครับ
คือแม่เป่งเขาเดี๋ยวเขาก็ขยายพันธุ์เนาะ
อันนี้คือเพิ่นเริ่มไข่ฝาแล้วครับพี่น้องครับ
จ้าแม่นแม่นเริ่มไข่ฝา
เริ่มขยายพอพันธุ์เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นเฮาเอามาเพราะว่ามันบ่หลายอะนะ
เอาอันเป็นหูปิดปากเพิ่นนี่เพิ่นปิดเองเพิ่น
เพิ่นปิดเองเพิ่น ปิดเองเพิ่นค่ะเพิ่นเข้าแล้วเพิ่นก็พากันปิดนี่เห็นบ่ตัวนี้นี่หูบ่กว้างเฮาจ่อออกเฮาเอาไม้เข้าเห็นบ่
โอ้ ปกติแล้วจะเป็นหูกว้างๆแนวนี้เนาะ
จ้าแม่นแม่นหูกว้างๆ
ครับพี่น้องครับต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้ถ่ายคำในจักหน่อยนะครับเด้อ
<laughs>
สถานภาพนะครับตามสภาพนะครับพี่น้องเนาะ
นี่ ล่ะเนาะอันผู้เฒ่าอันลองผิดลองถูกก็ลองเบิ่งจ้าลองเบิ่ง
ยุคนี้มันเป็นยุควิวัฒนาการครับพี่น้องครับ ยุคอิเล็กทรอนิกส์ยุคดิจิตอลครับพี่น้องครับยุคดิจิทัล เขาสามารถเรียนรู้นะครับ ผ่าน YouTube ผ่าน Facebook เนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่นจ้า
ผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆนานาครับพี่น้องครับ ออนไลน์ครับพี่น้องโอ้ผมก็เคยเห็นนี่แหละ
ลองเบิ่งจ้าลองผิดลองถูกแต่ว่าตัวนี้ลองแม่นสิผิดก็บ่รูปหลายดอกจ้า เพียงแต่เฮาซื้อผ้าขะแยงนี่เนาะมาหยิบเอาเองบ่ได้ลงทุนหลายเด้
บัดนี้บ่าวทัด เซเบิ่งมุมนอกเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเบิ่งมุมนอก
จังซี่
นี่ละบ่ได้ยาก บ่ได้ยากแต่หยังบ้าน อาหารเขาเด้อ
โอ้แม่หมดเพิ่นไตออกมาแขนผม
บ่เป็นหยัง <laughs> อัน ตัวนี้เพิ่นเข้ามาได้นี่
ครับ
เฮาเอาหมู่เพิ่นมาแล้วเพิ่นนำมาเห็นบ่ พุ่นเพิ่นนำมานำสายไฟมา
ครับผม
ก็ให้เพิ่นอยู่ด้านนอกจังว่าเป็นหยังคือด้านนอกคือมีหมดเพราะว่ามีเด้เพิ่นเข้ามาใหม่
ครับ เอาแม่ครับผมถามแน่ เฮาเฮ็ดกรงขึ้นมาแล้ว เฮาก็ไปเอาห้างมดมาแม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น
ครับ
เอาห้างหมดก็ต้องเน้น
ระบาดนี้ก็ต้องมาเอาขวดโหลแนวนี้
ขวดโหลนี่ต้องสะอาดเด้อจ้ะขวดโหลสิเฮาสิใส่โหลเก่านั่นบ่ได้
ครับเฮาฮู้ได้จังได
ขวดโหลนี่สะอาดบ่มีกลิ่นมีหยัง
บาดนี้แม่ฮู้ได้จังไดบ่าวทัดขออนุญาตด้วยครับเด้อว่ามันสิเข้าไปในขวดโหลแล้วก็สิไปไข่อยู่ในหั่น
ลองเบิ่งจ้ะ
ลอง
นี่ล่ะคือการลองเนาะไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นจ้ะ
โอ้ย เอาถือว่าไทยได้ก่อนหมู่พี่น้องครับ ถือว่าได้ไทยก่อนหมู่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่แม่เพิ่นให้โอกาสเนาะมื้อนี้เนาะกะนอกจากตั๊กแตน นอกจากมดแดงก็มีตั๊กแตนนำนะแม่เนาะ
จ้ะตั๊กแตนนี่บ่ได้ซื้ออัน ไข่ดอกจ้ะ บ่กล้าลงทุนหลายเนาะเงินมันหายากเด้พี่น้องจ้ะเงินหายากขีดละพันนี่บ่น้อยเด้อเงินพัน
ครับ ครับ เอาบัดนี้แม่ไปได้มาจังไหนครับ
แม่การไปเห็นเขาขายเนาะอันเขาก็ขายอันแม่ก็ซื้อน้ำเขา100
ครับ ซื้อเอาโตเพิ่นนี่บ่
สิ แม่นแม่จ้ะโตมันล่ะสิเอามาขัวบานนี้ ลูกเห็นลูกก็บ่อยากให้ขัวแล้วเนาะเด็กน้อยเขาเห็น
ก็เลยได้ลูกพันเพิ่น
<laughs> จ้าก็เลยได้เอามาใส่อันนี้กงไว้บานเขาไข่
อ๋อ กะจังเอาแม่เพิ่นไปกิน
แม่นเขาไข่เขาเศร้าไข่เฮาก็จังเอาขัวจังซั่นนะจ้ะ
โอ้สลาดสุดยอดขอ่บุญขอบคุณหลายๆที่ให้ความรู้
นี คือ ลงทุน 100
นะครับพี่น้องครับถือว่าคนอื่นสิเลียนแบบนำนะครับพี่น้องบ่ต้องไปซื้อไข่เฮาไปซื้อตัวเพิ่นมา
จ้าแม่นแม่นแม่นจ้าแม่น
มาต่อยอดถามอีกนิดนึง
อัน บ่จำเป็นเฮาต้องไปลงทุนหลายดอกเนาะเงินมันแฮงหายาก
ครับ ต่อไปนี้คนสิบ่ ซื้อไข่มดแดงกินเด้คันแนวนี้
แต่ว่าอันไข่มดแดงนี่แพงแฮงเด้อพี่น้องจ๋าไข่มดแดงโลละ500
ครับ
600พุ่นเด้อ
แม่นครับแม่โลละ600เลยล่ะครับ
500 600ก็ บ่ค่อยมีนั่นนะมันอึดล่ะ
ครับ ครับผม
คันเฮาบ่เฮ็ดแนวนี้นับมื้อสิอึดล่ะเด้มดแดงนี่นับมื้อสิอึดล่ะ
ครับ แม่เฮ็ดคอกขึ้นมาแนวนี้บ่จำเป็นต้องให้เพิ่นมีหูเข้าหูออกเนาะ
จ้าแม่นแม่น
หรือว่าบ่จำเป็นต้องสิบ่มีหูออกหูเข้า
แม่น อัน เพราะว่าเฮามีไก่แม่นบ่จ้าก็สิเฮ็ดบ่ให้เพิ่นเข้าเพิ่นออกได้เนาะ
อ๋อ
ไก่มันก็กินมดแดงเด้ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดคอนโดให้เพิ่นอยู่หั่นนะ
โอ้ เอาล่ะอยู่ทางนอกเดี๋ยวเพิ่นสิเข้าไปจังไดแม่นี่
อยู่ทางนอกนี่ก็เพิ่นนี่พอเพิ่นเฮ็ดทางให้นี่เห็นบ่เพิ่นสิเข้าหูนี่
โอ้
กะว่าเต็มหูนี่เฮาก็ป้อนเข้าหั่น
ครับ
<laughs> มันจังบ่ได้อั่นไปหาอีกนะคือหาเทื่อเดียว
โอ้มันเป็นอันใดที่แปลกตาแปลกใจเด้อพ่อแม่
<laughs>
ผมก็บ่เคยเห็น โอ้สามารถเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ในขวดโหลแล้วก็ไข่ใส่แนวนี้เลยพี่น้องครับ
จ้าแม่นแม่นไข่อีหลีนั่นล่ะแน่มึงก็เห็นไข่
เป็นการลอกเลียนแบบห้างเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นหลอกเลียนแบบพัง
บ่แอม
แต่ว่า
มันบ่มีไก่อยู่นี่
คันเฮาบ่มีไก่เฮาบ่แอมก็ได้จ้าเฮ็ดห่านขึ้นเฮาบ่แอมก็ได้
เฮาเอาน้ำมันใส่ตีนมัน้ไว้มันลงมามันก็ลง
โอ
แต่ว่าผิดแต่ว่าบ่ให้เขาลงอะนะนี่เห็นบ่ อันนี้มีไก่จังว่าเฮ็ดกันไว้ไก่มันสิบินขึ้นจังซี่นะจ้ะ
ต้องมี
เอาบ่ให้เพิ่นออกจากนี่เนาะแม่เนาะ
เห็นบ่ แม่นแม่นแม่นจ้าบ่ให้ออก
ตัวนี้มันมีไก่เลย
แต่ว่าคันผู้ใดบ่มีไก่เฮาก็บ่ต้องแอมบ่จำเป็นต้องแอมนะจ้ะ
คือ ถ้าเฮาอยากเฮ็ดจังซี่ก็คือเฮาเฮ็ดกรงแล้วเฮ็ดแนวนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เฮาไปหาหั่งเพิ่นมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ทั้งพ่อทั้งแม่เลยอยู่นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเอาหั่งมานั่นอย่าไปเอาหั่งต้นอื่นเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าบ่แม่นว่าสิไปเอาหั่งใดก็ได้หั่งใดก็ได้บ่แม่นเด้
ท่าน ครับ
อย่าไปเอามาใส่กันเด้คันคือเฮาเอาต้นใดก็คือต้นนั้นนะ
โอ้เพิ่นสิบ่
คันเอาต่างต้นมานี่กัดกันเด้กัดกันตายก้องกันจูนพูนโลดเด้
โอ เอาแสดงว่าแม่เคยลองผิดลองถูกมาแล้วเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแม่น
พี่น้องครับมีน้ำให้เพิ่นกินน้ำเด้อครับเพิ่นจังสิบ่ตายเด้อ
อันน้ำนี่น้ำแดงตัวน้ำฮีรูบอย
เอ้าว่าไปอีกละ
ค่ะ น้ำฮีรูบอยผสมน้ำเนี่ยเพิ่นกินน้ำหวาน
เพิ่นก็สิ
ธรรมศาสตร์เนาะมดแดงก็มากินน้ำหวานแม่นจ้ะ
ไข่ได้ดีแม่นบ่แม่ เพิ่นมักของหวาน
บ้าน น้ำเฮาก็เอาใส่ให้อีกต่างหากตัวนี้ก็ใส่น้ำซื่อๆ
พี่น้องครับ
แต่ว่าอาหารเพิ่นนั่น ตั๊กแตนตายมื้อละโตสองโตเท่านั้นล่ะ
ก็กินคือกัน
แม่นแม่นบ่ให้หลายเขาบ่เน้นให้อาหารหลายนะ
โอ้
คันเขากินบ่เบิดเขาขนเข้าไปจังซั่นมันสิเกิดเชื้อรานะ
ครับครับเป็นเศษไก่เศษปลาแห้งหยังหมู่นี้ได้เบิดเนาะแม่เนาะ
แต่ ว่าเฮาบ่ให้หลายให้นิดๆนิดๆนะ
โอ้ ครับ ครับครับครับ
ตั๊กแตนก็2-3ตัวแค่นั้นบ่จำเป็นต้องไปให้หลาย
คือ เพิ่นสิค้นเข้าไปในห้างเพิ่นแล้วก็สิเกิดเชื้อรา
แม่น แม่นคันกินบ่เบิดมันก็สิเฮ็ดให้เกิดเชื้อรานะ
ครับครับ ครับพี่น้องครับอีกอย่างหนึ่งย้อนกลับมาจักหน่อย ที่แม่ว่าน้ำหวานผสมกับ น้ำเนาะ
กับน้ำจ้ะ
เฮลูบอยผสมกับน้ำ
จ้ะคัน
หลักๆแล้วหมูแดงมักหวาน
แม่นแต่ว่าคันเฮาบ่เอาเฮลูบอยเฮาก็เอาน้ำตาลเฮานี่ล่ะเอาน้ำตาลเฮาอันน้ำจัก
โอ้ ครับ
แก้วนึงเนาะน้ำตาลก็บ่ถึงช้อนดอกเฮาเอาใส่
ครับผม ครับ ครับ
ก็ได้จ้ะบ่จำเป็นต้องว่าเฮลูบอยนะ
มันเป็นเทคนิค โอ้เลี้ยงมดแดงก็ได้พี่น้องครับผมเคยเห็นตั้งแต่
จ้ะ นี่
คุณพ่อวันหน้ามาตาผา ที่เพิ่นเอาใส่ต้นม่วงให้มันไต่ไปตามสายนั่นก็เป็นเลี้ยงอีกแบบนึงแล้วแม่เนาะ
จ้ะ จ้าแม่นแม่น
เลี้ยงในหัวในสวนแต่ว่าตัวนี้คือเลี้ยงในกรง
จ้ะ เลี้ยงในกรงเลี้ยงในฮ่มน้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
<laughs> โอ้ยมาเด้อควรเพิ่นแต่เคยเห็นเอาสิมีผู้เอาไปต่อยอดที่ดอกแม่
แต่ว่า คิดว่านะ
ครับ
เพราะว่ามดแดงนี่มันหายากหายากแนวใดว่าตีหนึ่ง
ครับ
มันบ่ค่อยมีห้างที่สิไข่นะจ๊ะ ละบานที่เฮาเอามาจั่งซี้เฮาสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้คือห้างของเฮานี่มันไข่นะ
ครับ ครับ
มันไข่ใหญ่
ครับ
มันเฮาก็ต้องเอาแต่แบบนี้นะจ๊ะ
ครับขออนุญาตอีกเทื่อ
คิดว่าอนาคตข้างหน้าเขาต้องการพันธุ์แนวนี้นะจ๊ะคิดว่านะเนาะ
ครับผม เป็นไอเดียที่ดีเป็นไอเดียเจ๋งเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ก็น่าสิเป็น น่าสิเป็นธุรกิจได้เนาะคันมันหลายนะพิแต่ว่าสิมีให้เขาบ่
นี่ ขาวขาวนี่คือ
ไข่จ้ะไข่แล้วนั่นจ้ะไข่
เป็นไข่ฝาเนาะแม่เนาะ ซึ่งไข่ฝานี่คือเป็นตัวมดแดงเลย
เป็นโต มดแดงเลย
โอ้แสดงว่าอนาคตมันสิหลายกว่านี้ที่สั่น
เพราะว่า แม่นเพราะว่าช่วงนี้มดแดงเขาบ่ทันไข่ใหญ่ดอกเขาสิเป็นไข่ฝานะ
โอ้ครับพี่น้อง
กะสิไข่ใหญ่กะสิประมาณ ไข่ใหญ่กับประมาณมีนาเมษาจั่งซี้นะจ้ะ
ครับผม
สิบเฮาก็บ่ได้ดีดอกเพราะว่า
โอ้ กัดเด้อพี่น้องเด้อ
จะเอาอีหยังมาใส่เนี่ย
กัดเด้อครับเด้อ คันเลี้ยงก็เหลือตนเพิ่นตอนเราบ่อยากลูกให้เพิ่นตายเด้ล่ะ
จ้าแม่น อันแต่ว่ากะ
พี่น้อง
พอได้เบิ่งนะจ้ะพอได้เบิ่ง แต่ว่ามันก็บ่ลำบากดอก
ไข่กิโลละ 600ถ้าเกิดว่าเฮา อันนี้คือเพียงแค่ริเริ่มเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นเพียงแต่ริเริ่ม
ลองผิดลองถูกแต่ก็ถือว่าสำเร็จนะครับพี่น้องครับ
สำเร็จไป 90% นี่สิ 10% นะจ้ะสำเร็จไป 10% นะเพราะว่าสำเร็จย้อนหยังว่าตีย้อนเขาหั่งแล้ว
ครับครับครับ ครับ ย้อนเฮาเห็นว่าเพิ่น
แล้วก็ย้อนเขาว่าไข่แล้ว
ครับ
ระบาดการที่ว่าบ่สำเร็จ 100% ก็คือว่าบ่ทันเต็มเบิดทุกถาด
บ่ทันเต็มเบิดทุกข้าง
จ้า จ้าคันเต็มเบิดทุกถาดก็ถือว่า 100% นะจ้ะถือว่า 100%
อ๋อพี่น้องครับ เปรียบเทียบก็คือเพิ่นยังบ่ทันได้ขยายพันธุ์หลายแห่งเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่นจ้าแม่น
แต่ว่าการ เพาะพันธุ์นี่ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับพี่น้องครับเพียงแต่เพิ่นยังบ่ทันเต็มร้อยก็คือเพิ่นบ่ทันเต็มกรงนี่
จ้า จ้า จ้าเพิ่นบ่ทันเต็ม
นะครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นบ่หลายเนาะ
เฮาก็ต้องเบิ่งว่าเพิ่นสิขยายน้อยแน่บ่
แล้วก็ มันบ่ทันโดนนะจ้ะแม่เฮ็ดมานี่บ่ทันพอเดือนได้อาทิตย์บ่เลยได้อาทิตย์เดียวเท่านั้น
บ่ทันพอเดือนแต่ว่าเขาไปไข่แล้ว
จ้าแม่นแม่น
โอ้พี่น้องครับ
จังว่า
แม่ครับ การที่เพิ่นสิไข่นี่เพิ่นต้องมี นางพญาเพิ่นบ่
อยู่หันมีอยู่เด้
มีนางพญา
แม่มีนางพญาก็คือแม่เป่งแม่ใหญ่ๆอยู่หันสี่หาแม่พุ่นเด้
โอ้ ครับครับแม่เป้งคือนางพญาเพิ่น
จ้า อันแม่เป้งนั่นเขาสีไข่เขาสีใหญ่นะเห็นบ่ไข่ใหญ่ๆที่เฮาขายนำตลาดนั่นละคือแม่เป้ง
ครับ ครับ
ที่เขาสิไข่ อันแม่แดงๆนี่เขาก็สิไข่ไข่ฝาบ้านเฮาเอิ้นไข่ฝาเนาะไข่น้อยๆขาวๆนั่นละ
ครับผม
อัน มันต้องมีนางพญาเด้มันจังสิมีไข่ใหญ่คันซั่นบ่มีเด้
เอา ครับสำหรับความรู้ดีๆนะครับสำหรับการ
จ้ะ
ให้มาเบิงฟาร์มไก่เนาะนะครับแล้วก็ให้มาเบิงมดแดงนะครับวิธีการเพาะพันธุ์มดแดง
จ้ะ
เฮ็ดคอนโดมดแดงแล้วก็ หลากหลายเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่นจ้ะ
ตั๊กแตนก็มีนะครับพี่น้องเนาะ
คือเฮาเฮ็ดนี่เฮาบ่ได้เน้นว่าสิขายนะจ๊ะคือ
กับ ครับ
ให้มีอยู่มีกิน
ครับ
คือเฮากินหยังเฮาเฮ็ดอันนั้นนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็เหลือกินเฮาจังขายจังซี่นะจ๊ะ
ครับ ฝากถึงพี่น้องผู้เพิ่นอยากเฮ็ดคือแม่เนี่ยบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่เลี้ยงมดแดง ในหัวในสวนเฮายุคนี้สมัยนี้ครับแม่ครับ
จ้ะอันก่อนอื่นเนาะก็ขอฝาก
ครับ
เพื่อนๆเบิดทุกผู้ทุกคนละจ้ะคันผู้ใดสนใจก็ ลองเบิ่งจ้ะ
ครับ
เฮาบ่จำเป็นต้องว่าไปใส่ทุนหลาย
ครับผม
นี่คือบ่ได้ใส่หลายหรอกจ้ะทุน
ครับ
ใส่ทุนเล็กๆน้อยๆไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นเนาะจ้ะเนาะเศรษฐกิจทุกมื้อนี้
<laughs> ครับ
คือเฮาเน้นบ่ได้ใส่เงินเป็นดีที่สุดแล้วจ้ะ
ครับเหลือกินเฮา
เฮาอยากหยังเฮาก็ได้กินเนาะอยากเป็ดอยากไก่เฮาก็มีกินแหละนะเฮาเลี้ยงไว้
ครับ ครับโอ้เป็นแนวคิดที่ดี
แล้วก็อยากมดแดงมดแดงนี่ก็บ่ถือเด้เฮาซื้อเขากินแม่นบ่
ครับผม
เฮาก็นำมาเลี้ยงจ้ะเฮานำมาเลี้ยงเฮาเน้นให้เฮาได้กินเนาะมีทุกอย่างกินทุกอย่าง
ครับ ก็ถือว่าเขาบ่ได้เป็นภาระเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่นี่ก็ซ้ำเสือนอนกินแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่า
ครับ
เฮาบ่ได้ลงทุนซื้อหัวอาหารซื้อหยังนะเขาบ่ได้หาหัวอาหารนี่เขายากนะจ้ะ
ครับ พี่น้องครับ ขอบคุณคุณแม่อ้วนหลายๆบาดนี้เบาทัดเสียอธิบายนิดนึงคือ ก้อนหน้านี่มดแดงบ่ทันได้เคยได้ยินจักเทื่อ <laughs> แต่ว่าตั๊กแตนนี่ดังแฮงพี่น้องครับตามโซเชียลนี่ดังอีหลีนะฮะ
แม่นแม่น ตั๊กแตนนี่ดังคือว่าหั่นล่ะ
เอาพี่น้องสิได้เห็นกันได้บาดนี้พี่น้องครับ
<laughs>
มดแดงก็สามารถขยายพันธุ์ได้พี่น้องบ่ต้องไปแย่ในห้างให้ยุ่งยากนะครับเพียงแต่เปิดขวดโหลออกมาแล้วเคาะใส่ แล้วแม่นอถาดเลยนะครับ
แม่นแม่นจ้ะแม่น
กิโลละ600ถึง700บาท
เวลาเฮาสิเอาจั่งซี้เฮาก็ใส่ถุงมือมึนๆเนาะเขาก็ไต่ขึ้นมือเฮาบ่ได้นะเฮาก็ค่อยเปิดเอา
ครับ ครับผมครับ ลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวบอทัดสิมาติดตามงานให้เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า จ้ามาลองเบิ่ง
ว่าคุณแม่อ้วนนะครับขยายพันธุ์มดแดงไปหอดไสแล้วก็การมาแต่ละเทือสิมาไทยเป็ดไก่ให้เบิ่งนำนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณคุณแม่หลายๆครับ
จ้า จ้า จ้าขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ